Up in the air, it's what I breathe, and it is never static.
ผม จะมา คิดชื่อและเครียดนะฮะชื่อไอ simsimi นะฮะ เราจะมานั่งเล่นให้ผู้ชมดูนะฮะว่าไม่กวนตีนขนาดไหนนะฮะ โคตรกวนตีนนะฮะ เข้าถูกหรอ นี่ เออ นี่หน้าแม่งเป็นไก่นะฮะเมื่อวานผมจัดหนักนะแม่งตอบไม่ได้เลยนะฮะ ถึงกับ not respawn เลยนะฮะ ก็ น่าจะมา ด่ามันให้เละนะฮะวัน เมื่อตอนแรกทำตัวดีมันก่อนนะฮะ ดีดีกว่าไม่ดี ดี ดีดีจ้า ดีโป้งเหรอ แป๊บเดียวก็ตอบไม่ได้นะผมโหดนะฮะ กากจริงๆด่ากันไปแล้วกาก เฮ้ยมามาอันนี้มันตอบไม่ได้ผมจำได้นะ ด่าควายแล้วมันบอกว่าดีนะฮะไม่โง่โง่ ด่าไปเลยนะฮะ อย่างนี้ ยืด ยืดเลยมึง ตอบไม่ได้นะแม่งกากนะ เกี่ยง มึงอะ ถามมาได้นะใครนะฮะผมคุยกับมันมีสองคนนะฮะ กลัวแหละเอ้าแล้วมันถามทำไมวะ เกมนี้เล่นไปต้องบ่นไปด้วยนะฮะ แม่มึงแหละอ่ะด่าแม่กู อืมจ้ะ กูไม่ไหวแล้วโอ้ยจ้ะ โอ้โหแรง แรงนะฮะอย่างนี้ด่ากูไปชุดเลยกูด่าไปแค่คำเดียว ด่าไปพ่อมึงตายนะแม่งด่ากูมาตายมึงเกิดโดนสะเก็ดระเบิดใส่แม่มึงนะฮะ แล้วก็ไปด่าเพื่อนมาอย่างเงี้ย กูเว้ย อือหือ เล่นกับมันแล้วเครียด ไม่รู้จะสรรหาอะไรมาด่าขอให้ตอบไม่ได้ขอให้ตอบไม่ได้อีกขอให้ตอบไม่ได้ หยุดเถอะแม่งอยู่ข้างหลังอะไหนแม่กู ตีสี่ที่ใครจะมานั่งหลังกูวะ ต่อไปก็อะไรดี อืม ดับได้นะฮะท้ามันท้ามัน นะมันมีแนวอะไรด้วยนะฮะ อย่างสิอย่างนี้เปล่าวะ นี่ยังไงวะนะ คือว่าอะไรวะที่เป็นด่ากูว่าตุ๊ด โอ้ยช่างมัน เอง เชื่อว่าเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น กูสตีนอยากจะยันหน้าแม่งชิบหายนะฮะ กูไม่ไหวละ อ่าตอบไม่ได้อีกกากเอ้ย โปรแกรมกากที่ว่าจะเจ๋ง วายไอ้กาก แสดงเกี่ยวอะไรกับแสดง เกี่ยวอะไรกับแสดง งง นะ ไม่บอกเสื้อแดงพอถามเกี่ยวอะไรกับเสื้อแดง มันก็กลับไม่ตอบ แม่งกล้า โอ้ อือหืออย่างนี้ยอมง่ายๆนะ มึงอะ แม่กูก็ชูพ่อมึงอะไอ้เหี้ยมันชูแม่มันชูพ่อกูไอ้สัส มึงอะมึงอะไอ้วัว หรือมันทำอะไรต่อ เหมือนมึง โอ้พ่อแม่กูไม่ได้เป็นชู้พ่อมึงควาย ยืด มึงอะ มึงอะต่อนะฮะแม่งเขียน เดี๋ยวมึง <laughs> ความสุขถามยุ่งเลย ความสุขของกู ว้ายตอบไม่ได้ เรื่องกูนะ กูอยากรู้นะ เรื่องมึง แล้วยุ่งเลย ตอบเหมือนเดิมเด๊ะ เรื่องมึง อ๋อเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกูกูเสือกเอง ไอ้สัส ก็นะฮะ ก็จบการคุยกับไอ้ชี้นี่นะฮะ ทนไม่ไหวนะฮะ ก็ ไปละ